สนับสนุนโดย ซุปเปอร์กาแฟอยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี
รับอาหารว่างก่อนเลยนะครับครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ด้านซ้ายมือเชิญเชิญเลยครับ
เดี๋ยวนั่งทางในก็ได้เลย
ครับ
เย็นเย็นเย็น โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับเอาละอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เราต้องหาที่นั่งแล้วล่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เรานั่งกินของว่างก่อนเลย ไอ้นี่เหมาะกับเรามากกว่านะ มา โอ้นี่แหละแต่ละที่แล้วนี่ไงเด็ดมาก อ๋อคือตอนนี้คือเดี๋ยวเขาจะกล่าวต้อนรับของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพี่
เออเออไม่คือ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็อาจจะมีการแสดงให้เขานิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ของเราแหละก็แบบสบายๆอะไรเงี้ยแต่เราต้อนรับเขาเขาก็จะมี
อืม ครับผม
พี วี ที อาร์ อะไรให้ดู
อ๋ออย่างนี้พี่อีทเตรียมอะไรมาไหมฮะ นิดหน่อยนะเดี๋ยวไม่มี
เราไม่เออนิดหน่อยใช่ใช่เราใครจะอยากขึ้นไปพูดอะไรก็แบบไม่ไม่อยากให้มันเป็นแบบ
นิดหน่อย อ๋อ ใหญ่โตอะไรมากมายใช่ไหมพี่
เออไม่อยากให้มันเป็นรูปแบบอะไรมากแล้วแต่
แต่ว่าพี่ก็วันนี้ก็จัดคอนเสิร์ตเลยนะ
แล้วแต่เราจะทำคล้ายๆไม่ถึงขนาด
อืมเบาๆแล้วกันนะเนี่ย
ใช่ใช่
เราจะทำการฝึกทุกรูปแบบนะครับ เพื่อเตรียมกำลังสำหรับแผนป้องกันประเทศ ซึ่งเราจะส่งกำลังกำลังรบของเรานะครับ ไปปฏิบัติหน้าที่ ที่บริเวณแนวชายแดน
นี่ไงหลังจากที่พี่เขาบรรยายเสร็จบอกว่า หลังจากที่มีการพูดถึงหน่วยยุทธการอะไรนี้
อันนี้เรียกว่ารถอะไรนะ
ฟังพูดไม่จบเลยอ่ะโอ้โหแล้วมานายเนี่ย
อ่ะต่อ
แล้วบอกเขาบอกว่าเนี่ยจะให้เรามาลองขับรถ อ่าสะเทือนน้ำสะเทือนบกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ
เอ้ย อะไรนะให้เราขับเลยเหรอ
ให้นั่ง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 
เออ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนาวิกโยธิน
โอ้ย
นั่นเอง
แต่ว่า
โอ้ดูแบบอลังการนะสังเกตเห็นผู้คนเนี่ยถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับไม่เคยเห็นนะ
เนี่ย เหมือนงานวันเด็กอะพี่
มึงด้วย
เอออ้าวกูอ้าวกูก็ด้วยเหรอ
ไม่ได้ด้วย เออ ฮะ
ครั้งเดียวในชีวิต พี่ก็จะบรรยายเดี๋ยวฟังการบรรยายนะคะ
สวัสดี ครับที่มาเยี่ยมกองพันรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวจะฟังบรรยายพิเศษนะคะ
เข้าสู่กองพันรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกครับ สำหรับวันนี้นะครับ กองพันรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกได้จัดเตรียม นะครับยุทโธปกรณ์ ทดสอบทดสอบจัดเตรียมยุทโธปกรณ์นะครับสำหรับยุทโธปกรณ์ครับที่เห็นข้างหน้านี้ครับคือรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับ หรือรถ เอ วี พี เจ็ด เอ หนึ่ง นะครับ สำหรับรถ อ่าสองคันที่จอดอยู่ข้างหน้านี้ครับ ก็เป็นยุทโธปกรณ์หลักของทหารนาวิกโยธินนะครับ สำหรับตัวรถผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวถังนะครับทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับกำลังเครื่องยนต์ สี่ร้อย แรงม้านะครับ สามารถวิ่งได้ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสักครู่นะครับหลังบรรยายจบก็จะเชิญทุกท่านนะครับ ขึ้นรถสัตว์น้ำบกในการทดสอบสมรรถภาพกัน สมรรถนะนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ ก็ภารกิจในรถคันนี้นะครับที่ ผลิตขึ้นมานะครับสำหรับ บรรทุกกำลังรบเคลื่อนที่จากเรือสู่ฝั่งนะครับ แล้วก็รบต่อไปบนบกนะครับ สามารถบรรทุกทหารได้ ยี่สิบห้า นาย หรือสัมภาระต่างๆ ได้ประมาณ สี่ ตันนะครับ นะครับ สำหรับสมรรถนะการวิ่งบนบกก็ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิ่งในน้ำก็ประมาณ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งทั้งในน้ำบนบกก็เชิญทุกท่านเชิญทดสอบสมรรถนะของทหารนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
อ่า ยังไงพี่เขาก็อนุญาตแล้ว
ครับเชิญลงเลย
ขอ ขอขับเลยแล้วกัน ขอขับเลยแล้วกันไม่ใช่ขอดูรอบๆหน่อยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
ครับดูรอบๆก่อนครับ ระหว่างเจ้าที่เตรียมรถอยู่ครับที่เชิญ
นี่เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ไหมพี่
ได้ครับ
คืออยู่ข้างบนไม่ได้อยู่แบบตรงนี้ก็ได้ครับจริงเหรอครับ
ครับ
โอ้ปีนขึ้นเอาเลยครับ
ขึ้นขึ้นทางธุรการนะครับขึ้นได้นะครับ
ธุรการคืออะไรครับ
ก็คือหมายความว่า
อ๋อตรงนี้เหยียบขึ้นไปเลย
นั่งเล่นๆนะครับนั่งแถวเนี้ย
ขึ้นมาแล้ว
แต่ถ้ามีการรบเราจะอยู่ข้างในหมดนะครับปิดหมดเนื่องจากว่าป้องกันกระสุนแล้วก็การรถจม
อ๋อ นี่เดี๋ยวจะออกทะเลป่ะครับ
ออกครับ
แล้วผมนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไหมฮะโอ้จริงเหรอครับ
ได้ครับ
ฮะตอนออกทะเลก็นั่งข้างบนได้เหรอ
เจ๋ง
เหมือนเอ้ย
เจ๋งจริง
เหมือนแบบงานวันเด็กอะ
ฮะเอาเหรอ
เฮ้ยนี่เราแก่แล้วนะเนี่ย
พี่ใหญ่รู้สึกไงครับ
นี่ถ้าเผลอนะ ติดป้ายรูปกตัญญูแปะ
โอ้ยไม่ใช่แล้วพี่ แต่จะไปช่วยคนที่ไหนอย่างเงี้ย
โอ้
น้ำท่วมได้เลยนะลุยได้นะ
ได้
อ่า
คงจะเจอพวกพี่อะตอนอีกสามวันอื่น
ได้เลยครับ ไปแล้
วกลับเราไปแล้ว
โอ้สุดยอด โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
เจ๋งจริงว่ะ
สุดยอด
ช่วยช่วยบอกอีกทีได้ไหมว่าเรากันอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ นี่เรากำลังลงทะเลพี่
โดย
ฮะโดยรถ
โดย อะไร
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
หรือเรียกอย่างว่า
รถสะเทินน้ำสะเทินบก
ที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า
เอ เอ วี
เอ วี เราอยู่บน เอ วี
ทะเล ทะเลทะเล
โอ้ย
โอ้ย
ดูดิ เจ๋งว่ะ
เป็นไง
เจ๋ง
เฮ้ย พ่อจับมือด้วย โอ้ โอ้
อยาก
เฮ้ย
เออขอเพลงแทนอีกนะครับ
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ เรือล้ม
ไม่เมื่อกี้อะไรอ่ะใครปลาอะไรไป
ปลาโลมา
โอ้นี่กำลังกลับแล้วกลับแล้ว
เลี้ยวกลับใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อนี่เขาลองประสิทธิภาพของมัน
ใช่
นี่น้ำทะเลจริงๆนะเนี่ย
ซึ่งฮะ
น้ำทะเลจริงๆเนี่ยไม่เชื่อลองชิม
ก็น้ำทะเลจริงไง เขาบอกว่าอะไรนะบรรทุกบรรทุกคนได้ยี่สิบห้าคน
ว่า ครับ
และ อะไรนะสัมภาระได้กี่ตันนะ
ประมาณสี่สิบตัน
เหรอสี่สิบตันเลยเหรอ
ไม่กูมั่ว
พี่ใหญ่เอาเรือไปช่วยน้ำท่วมด้วยนะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะขึ้นบกกันแล้วขึ้นบกแล้วเราแบบวางกำลังรบเลยนะบุกเลยนะ
อ่ะเนี่ยเราเรียกว่ากำลังยกพลขึ้นบกใช่ไหม
เออ จริงๆแล้วแบบเรามันออกมาจากออกมาจากเรือใหญ่นะแล้วก็ออกมาปุ๊บแล้วเขาก็รบกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า สมมติเขากำลังยิงมา
อ่า
ปิ้ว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 แล้วเราอะ
แล้วเราก็บุกบุกเข้าไปในฐานที่ตั้งไง
เออเราเรานั่งอยู่บนเนี่ยตายก่อนเลย
ทำลายทำลาย เออ เจ๋งว่ะ อ้าวหนีน้ำหนีน้ำ
กลัวน้ำครับ เอาละเริ่มมันละ
อันนี้พื้นดินแล้วเหรอ
เออพื้นดินละ เริ่มมันละ
เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ การให้สัญลักษณ์ด้วยมีความหมายนะครับมีความหมายนะครับดูครับ มีความหมาย
ปกติเจอแต่อย่างเงี้ย
ปกติเจอแบบนี้ เราก็เลยบอกว่าแบบนี้ได้ไหม เขาบอกไม่ได้อย่างนี้แล้วกันเราก็เลยบอกว่าอ่ะคนละครึ่งอย่างนี้แล้วกัน ไอ้ลงตะโกนบอก เสียงดังเดี๋ยวก่อนแล้วให้มันดังก่อน นี่ครับรู้สึกว่าตอนนี้มันลงน้ำเนี่ยฮะแล้วมันขับเคลื่อนได้ยังไงครับ
รถขึ้น
ฮะ ขับเคลื่อนด้วยอะไรครับ อันไหนคือตรงอันไหนคือเครื่องเจ็ตฮะ
เครื่องเจ็ตด้วยเหรอครับ
อ๋อ
เปิดเปิดฝาเนี่ยมันเป็นใบพัดนะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันจะไอ้มันจะมี ดอกเห็ดปิดที่น้ำก็กันน้ำเข้า
อ๋อ
แล้วก็พัดพัดลมพัดลมจะระบายความร้อนที่มันจะไอ จะระบายความร้อนจากการนั้นของเครื่องยนต์มามันก็หยุดทำงานแล้วก็จะใช้ contact cooler ระบายความร้อนจาก
เริ่มสับแล้ว
จากท้องจากท้องรถเนี่ยเพราะว่าท้องรถมันจะแช่น้ำเนี่ยมันจะมีแน่นะครับปั๊มน้ำด้วย
อ๋อ
จะปั่นให้ระบายความร้อนแล้วก็ใช้ contact cooler ใต้ท้องเอ่อท้องรถเนี่ย
ฮะ
ระบายความร้อนให้กับตัวเครื่องยนต์
อ๋อครับแล้วไปไงครับสรุปสรุปอ๋อสรุปว่า
ไปด้วยเจ็ต
ไปด้วยเจ็ตนั่นเองอ่าแต่ว่ามี
มี contact cooler
contact cooler คอยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์เครื่องเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะโอเคครับพี่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับคุณพี่มากครับโอ้เป็นต้องอย่างนี้ครับนะฮะ นะฮะ
เวลาอาหารเขากิน
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่เป็นอาหารนี่ห้ามทำเนี่ยครับหรือว่าได้เหมือนกัน
ก็ รอดอก็ได้
เฮ้ยผมรอดอ
แต่ผมเห็นยามเขาทำอยู่
ยามก็ทหารครับ
อ๋อจริงเหรอครับครับ
ทหารประจำหมู่บ้าน
ทหารเป็นทหาร เกณฑ์นะครับ
อ๋อ ผมหมายถึงยามในหมู่บ้าน โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอขอบคุณท่านที่มาเยี่ยม กองพันรถ
เหล่าทหารกล้าที่ปกป้องประเทศชาติ ผู้เสียสละทั้งเลือดเนื้อและวิญญาณ ความสูญเสียที่เกิดขึ้น ไม่อาจแลกด้วยสิ่งใดๆ แต่เรา มีเพียงกำลังใจที่มอบให้ ให้พวกท่านได้รู้ว่า ท่านไม่ได้สู้อย่างเดียวดาย ไม่ได้ยืนอยู่เพียงลำพัง และขอกราบขอบคุณทุกวีรกรรม ทุกๆความเสียสละ ขอบคุณซุปเปอร์กาแฟ อยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี ที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม
โอกเอ๋ยขอลาก่อน เมื่อเรือท้อสมอขอวอนไหว